รถเสียศูนย์เป็นยังไงดูคลิปนี้ปลอดภัยหายห่วงครับ รถเสียศูนย์ส่งผลได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการกินยางกินยางด้านนอกกินยางด้านในหรือเวลาเราขับรถไปเนี่ยรถมันล่อนไปล่อนมาการบังคับรถที่ ไม่สามารถอยู่ใน control เราได้ตลอดเวลาย่อม ไม่ส่งผลดีแน่กับการขับรถในท้องถนนข้อเสียแรก ของรถเสียศูนย์ก็คือการกินยางการกินยางไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในมาได้จากทั้งมุม toe camber หรือ caster มาได้หมดเลยการกินยางทำให้ยางเราเสียแล้วก็ไม่สามารถใช้งานต่อได้ข้อที่สองเราไม่สามารถ control รถที่เสียศูนย์ได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพเหมือนที่เคยเป็นหรือที่ศูนย์เขาดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ศูนย์ล้อผิด ต้องรีบแก้ไขอย่างรวดเร็วข้อที่สามเกิดอาการเมื่อยล้าเวลาขับถามว่าทำไมเมื่อยล้าเวลาขับคุณต้องสู้กับมันเพราะว่าเวลาคุณขับลงไปบนถนนเนี่ยแล้วก็ถนนเป็นลอนที่จะเห็นว่ามีรถสิบล้อวิ่งเยอะๆก็จะเห็นว่าดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวาทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อยที่แขนแล้วก็ไม่มีความสบายในการขับรถเบรกก็เช่นกันไม่สามารถดุดได้ดังใจเพราะว่าอะไรเพราะว่ามุมล้อเมื่อมันผิดแทนที่มันจะวิ่งไปตรงๆอาจจะเป็น toe in หรือเป็น toe out ก็ตามแต่อาจจะใช้ระยะเบรกที่ยาวขึ้นซึ่งระยะเบรกยาวขึ้นเพียงเมตรสองเมตรสามารถทำให้มันบอกถึงความเป็นความตายได้เลยเราไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถสังเกตได้ด้วยตัวเราเองอย่างเช่น ขับรถเข้าห้างหรือที่ลานจอดรถที่มีพื้นมันๆไม่ว่าจะเป็นที่เป็นอีพ็อกซี่ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีขาวสีเหลืองอะไรก็ตามแต่ขับรถเข้าไปแล้วเวลาเราเลี้ยวมันจะมีดังเสียงเอียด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 ถ้ามันดังมากกว่าคันอื่นสังเกตได้ว่ารถคุณเสียศูนย์แล้วอีกอาการที่เราจะจับสังเกตได้ง่ายๆเวลาคุณขับรถไปในทางตรงๆพื้นเรียบๆคุณกดคันเร่งหรือเบาคันเร่งรถจะไม่อยู่นิ่งๆดึงซ้ายบ้างขวาบ้างอันนี้ก็บอกได้ว่ารถคุณศูนย์ผิดแล้วคุณขับรถไปตรงๆแล้วมีลอนบนถนนดึงซ้ายขวาทำให้เราขับแล้วเราไม่รู้สึกสบายอันนี้ก็ศูนย์ผิดอีกแล้วทั้งหมดนี้ส่งผลกับการขับขี่และยังทำให้ยางสึกหรอเร็วฉะนั้นการดูแลรักษาจึงเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเรามีชิ้นส่วนอะไรในรถ ที่มันส่งผลกับศูนย์ล้อเราบ้างการบังคับเลี้ยวมันใช้อะไรกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันชิ้นส่วนแรกที่เราจะมาทำความรู้จักคือเจ้า rack and pinion รถทั้งคันถูกบังคับเลี้ยวด้วยเจ้าแขนกลนี้เพราะฉะนั้นแขนมันยาวจุดหมุนมันอยู่ไกลการสึกหรอมันจึงมีมากเมื่อรถเกิดการขึ้นลงของโช้คไอ้เจ้า rack ตัวเนี้ยไอ้เจ้าลูกหมากตัวเนี้ยมันจะหลวมนะฮะเมื่อมันหลวม มันส่งผลทันทีเลยล่ะกับศูนย์ล้อ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ต้องไปดูต่อไปว่าเราจะรักษามันยังไง ดูแลมันยังไงโช้คอัพส่งผลยังไงกับศูนย์ล้อแน่นอนโช้คอัพยิ่งเป็นรถรุ่นใหม่ๆเป็น upside down เมื่อ upside down เนี่ยตรงช่วงบนของมันคอนได้ หรือว่ารุ่นเก่าก็ตามแกนโช้คคอนได้เนี่ยมุม camber จะเปลี่ยนไปทันทีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับมา มันจะไม่กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาโช้คก็เช่นกัน ต้องดูแลรักษามันอย่างดี เจ้าคอม้า คอม้าก็คืออุปกรณ์ที่ควบคุมทุกอย่าง คอม้าจะไปที่ล้อ แล้วก็ไปที่ rack แล้วก็ไปที่ปีกนก คอม้าจึงมีความสำคัญ เจ้าคอม้าเองก็จะมีลูกหมากล่าง เจ้าลูกหมากล่างตัวนี้แหละที่มันชอบหลวม เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า อะไรเยอะจริงๆ เกี่ยวกับ suspension เกี่ยวกับช่วงล่างเยอะจริง ๆ อะไรที่ต่อจากคอม้าก็คือปีกนก ปีกนกนี่ก็สำคัญมากขึ้นลงพร้อมกับโช้คจะขึ้นลงพร้อมกันหมดเลย พวกนี้จะเกี่ยวพันกันหมด เพราะฉะนั้นการทำช่วงล่าง เช็คทีเดียวทั้งคัน มันก็น่าจะหมดเยอะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถเช็คแล้วหาเจอว่าตัวไหนเสียซ่อมเฉพาะตัวนั้นก็จะดีกว่า วิธีแก้ก็คือนำรถไปตั้งศูนย์ แต่ก่อนที่คุณจะนำรถไปตั้งศูนย์ คุณต้องหาให้เจอก่อนว่า อะไรที่มันหลวมอะไรที่มันสึกหรอ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ร้านตั้งศูนย์เขาก็จะมีทีมช่างที่สามารถเปลี่ยนอะไหล่พวกนี้ให้คุณได้ หรือจะเข้าไปที่ศูนย์บริการเขาก็หาเจอง่ายๆเลยครับ สุดท้ายก็คือตั้งศูนย์ล้อ หายครับ ติดตามไปกับผม คุณก็สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยหายห่วง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับผมตุ๋ยกระทิงแดงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ